มาแล้วหวีดไปเหมือนเดิม
อ๋อบีบแตรอย่างนี้เหรอ
กดมันหลุดมอไซค์อะไรแล้วนี่
ทันฟาเนีย
เอ้าพี่ผัดทำไมเขาไม่เขาไม่มาตั้งนี้ได้
ตรงนู้นรถเนี่ยรถยังวิ่งปกติเดี๋ยวพอ รถออกแล้วเขาก็ติดเหมือนเดิม
มาแต่เขายังไม่ออกมาตั้งลง
มาแล้วมาแล้ว
ไม่หรอก
ถอยหลังถอยหลัง
ท่อมาโหลดท่อมา
ถอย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 
ถอยไปเยอะๆเลยถอยไปอีก
มา
เสียงเล็กเสียงเล็ก
เสียง เสียงวีดังดังนะครับ ไปนะครับขบวนสองห้าสามสี่นะ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีไชยา ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงที่สถานีไชยา ก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถกรุณาตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยครับขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนสามเก้า
วีโคตรตกใจเลยเหี้ย
รับส่งให้ผู้โดยสารต้นทางสถานีกรุงเทพส่วนปลายทางสถานีสุราษฎร์ธานีครับ
ถอยหลังไปสุดเลยมันดังเลยเหี้ย
ขบวนรถท่านนี้เมื่อออกจากสถานีไชยาไปแล้วจะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีสุราษฎร์ธานีเป็นสถานีปลายทางครับ สถานีไชยาในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางเดินทาง ขอให้ท่านผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและประสบแต่ความโชคดีขอบคุณครับ
ขบวนสองห้าขบวนสองห้า สองห้า เดี๋ยวห้อง
น่ากลัวบี
เสียงแล้วนะ
เยี่ยจะตกใจไหมเนี่ย ทำให้เราตกใจแล้วกันนะคะขอบคุณ ไม่ออกไว้เหี้ย
เองขอได้ถึงร้านเรา
ขอให้ถึงบ้านยังไม่ถึงป่าหยุดรถเลย แล้วก็ซูมก็ได้ที่จริงถ้าเลนเห็นก็ซูม
ถอยไปยัง ถอยไม่แน่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถไฟก็มาเดี๋ยวไฟจะจอด ก็จอดอยู่จอดจอดรับผู้โดยสาร ผู้โดยสารไม่ขึ้น รถจอด
ถอยหลังมาจะออกแล้ว
จะออก
ขอดูหน่อยได้ไหม ขอดูหน่อย ดูหน่อย จะถอยเป็นถึงไหนวะ
ถอยแค่นี้ก็พอแล้ว
ขอดูหน่อยดิ เราพิงดีกว่านี่คันยิง นี่ถ้าเราอยู่โรงเรียนเราก็ได้ยินเหมือนกันเนี่ยดิเซนลา เดว เดวสองห้าสามสี่อ่ะ ไม่ถ่ายมันนี่วันนี้ไม่ออกแล้วดิ อ๋อเขาต้องรออ่ะเขาเอาห่วงไม้ก่อนเลย เขาจะไม่ให้ห่วงทีเราไม่ต้องรอเดี๋ยวถ่ายไปนะ เขายังไม่ได้ให้ห่วงทีอ่ะ
ใช่ รถไม่
รถแสดงว่ารถนู้นยังไม่ถึงสุราษฎร์
ใช่เขาเขาเรายังไม่ให้ ถ้าถึงสุราษฎร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเดินเอาห่วงมาให้
รถยังไม่ถึงสุราษฎร์
ไม่ใช่
โอ้โหไปถอยถึงป้ายอยู่แล้ว
ใช่
มีป้ายด้วยถ้าถอยไปตรงนู้น ตอนนั้นน่ะ G G E A น่ะ
เออคันนี้โคตรเร็วอ่ะ
ใช่ยัง
คันนี้ก็เร็วเหมือนกันคันนี้เร็วกว่าด่วนพิเศษสามสิบเก้า กรุงเทพสุราษฎร์ธานี
ถอยอย่างไกล ถึงป้ายเลย
เขาพูดอะไรนะ
พูดอะไรเนาะ อะไรเนาะ
โอ้ อย่าหัวเราะก่อนเดี๋ยวเขา โอ้ยคนแบบนี้อย่าอย่าอย่าไปหันไปมอง อย่าหันไปมอง อย่าหันไปมอง กลัวไม่เห็นเขาแล้วก็ไปขำ ไม่ให้ห่วงเดียว
บอกให้มันมากขึ้น ทำไมแสงแสง ก็อยู่ อยู่ตรงแดดแสงมันจ้า
ต้องร้อยพอขอรอรับห่วงก่อน เดี๋ยวสองห้าสามสี่ แต่เป็นขบวนสี่สามช่วงนี้ขบวนสี่สามได้แต่เดี๋ยวสองห้าสี่สี่ว่ะ สองห้าสอง เขาลงเครื่องกั้นข้างหลังแล้ว ลงเครื่องกั้นที่สถานีชยานะครับ ดังลั่นมาก ดังทั้งสถานีแล้วครับ อย่าตีอย่าตี รถไม่ยอมออกนะ ดูข้างบนนี่มีสามอันเลยเห็นไหม เล็กใหญ่เล็ก ก็ยังไม่เอาห่วงมาให้ต้องรอให้เขาพอ ต้องรอให้เขาเอาห่วงมาให้ก่อน นู่นไงเขาเอาห่วงมาให้แล้วเต็มตัวจริง ยังไงเจ้าละ นู่นไงห่วงมาแล้ว
หัวมาแล้วนู่นน่ะนู่นน่ะ หัวมา
เพิ่งให้ห่วงเลย เดี๋ยวตัวน่ะเตรียมตัวฟังหวีดนะครับทุกคน
กินพวกนะ
เหี้ย
ดุ้งเลย
ตกใจหมดเลยเหี้ย
เอาเติบไปมา ดุ้งหมดเลยดุ้งเลยดุ้ง ไอ้ ดุ้งเลยดุ้ง
เดี๋ยวมันหวีดอีกออกดีกว่า
กลัววีดกลัววีดไม่เอาไม่เอา
ไอ้เหี้ยไม่เอาแล้ว
ไปเลยไปเลย
อย่าดังครับ หวีดโคตรดัง
เออก็ดังเลยตกใจเลย ไปแล้วเมื่อกี้ค่ะดุ้งเลย